นะครับ มื้อนี้นะครับมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนะครับอาหารกลางวันนักเรียนนะครับโรงเรียนบ้านหนองนาหลานะครับ มื้อนี้เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะครับ สูตรก๋วยเตี๋ยวแชมป์ ก็จะมีเครื่องปรุงนะมีเกลือนะครับเกลือมีกระเทียม ขูดใส่พริกไทยเม็ดนะครับ ก็มีน้ำตาลกรวด ครับกระเทียมดองนะครับ รากผักชี หอมปีหรือซีฝรั่งนะครับเขาเอิ้นเครื่องก๋วยเตี๋ยว ครับ ขาดบ่ได้คือใบเตยนะครับใบเตยนี่จะหอม นะครับ เดี๋ยวจะ มาลงหม้อเนาะบัดนี้เนาะ อันนี้เป็นเมนูนะครับเมนู อาหารกลางวันนักเรียนนะครับ ซึ่งเมนูนี้เด็กน้อย มักนะเรียกร้อง เวลาเห็ดนะครับ เวลาเห็ดนี่เราต้อง ต้องให้น้ำมันเดือดน้ำเดือดก่อนเนาะจังสิเอาไอ้ เครื่องลงนะครับอันนี้ผมตวงมาแล้วเนาะเกลือประมาณสามถุงน้อยๆที่เขาแพ็คขายนะครับ เกลือสินเท่านะครับแต่เกลือ แต่เกลืออีกประเภทนึงเนี่ย ซึ่งนั้นมันจะ เข้มแห้งครับเดี๋ยวคุณครูเบิ้งหน่อย ลงมาในในหม้อนะครับ ตาลกรวดนะครับใส่ก่อน ใส่ก่อนเพราะว่า มันจิละลายละลายสาจังหน่อย แต่ว่ามันจะหอมกว่าน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายใส่เป็นลูกกับหวานครับ เป็นความหอมกระเทียมนะครับข้าวโขลก กับพริกไทยเม็ดเนาะ ใส่ลงไป ประมาณถุงหนึ่งนะครับ พริกไทยกับ ถุงหนึ่งนะครับถุงละห้าบาท ที่รากหนึ่งก้อน รากผักชีนะครับ ชีแล้วก็ รากชีฝรั่งน้ำมันจะหอมนะครับ นี่ก็เป็นที่เด็ด ข่านะครับ ข่าแก่นะครับเด้อ ข่าแก่เป็นข่าแก่กลิ่นนะครับกลิ่นมันจะหอมกว่า ใบเตยลงไปใบเตย ครับ
ไม่เห็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวพี่ เครื่องก๋วยเตี๋ยวนะครับเตี๋ยวเนื้อมันเนี่ย เดี๋ยวไปทั้งถุงเลยนี่ เนี่ย ออกดี
จริงๆมันจะอย่างนั้นเลยเห็นหน้าเรา
ครับ ต่อไปนี่ผมไม่ใส่นอกมัน ของนึงนะครับ เอา อันนี้เป็น เทียมดองนะครับ เทียมดองสามถุงนะครับยี่ห้อนี้เด้อ เดี๋ยวสุดพรีมกลับหัว เป็นตัวอื่นกับสิ รสชาติจะแปลกไปนะครับ นี่ที่นี่เหลือเครื่องปรุงครับ โอเคเดี๋ยวสวัสดี